ครับสวัสดีครับก็มาพบกับช่อง style fadd นะครับวันนี้ผมก็มาวิ่ง foodpanda นะครับจริงๆก็วิ่งมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละครับวิ่งมาตั้งแต่ประมาณอ่าไม่เช้าแต่สายแล้วแหละก็ออกมาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับก็ส่งออเดอร์ตัวแรกเสร็จก็ประมาณประมาณเที่ยงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเนื่องจากว่าผมยังไม่เคยถ่าย คลิปช่วงกลางคืนเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับของจังหวัดปราจีนนะครับช่วงเย็นๆนะครับว่าบรรยากาศร้านค้าช่วงเย็นๆนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็เมื่อกี้นะครับก็รับออเดอร์มาหนึ่งตัวนะครับแต่พอขับรถออกมาปุ๊บยางแบนนะครับก็รั่วสองวันติดเลยครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับก็วันนี้ก็รั่วอีกนะครับก็เปลี่ยนไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตั้งแต่เช้าวิ่งมาตอนตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับที่วิ่งมานะครับก็ได้มาสามร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับก็ตอนนี้ก็มาต่อช่วงช่วงเย็นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวไม่รู้จะโดนเบรกหรือเปล่าเพราะว่ามารับของช้านะครับเพราะว่าไปทำไปปะยางมานะครับไม่ได้ปะเปลี่ยนไปเปลี่ยนยางมานะครับก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เอามารับออเดอร์เลยนะครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับก็เป็นออเดอร์ผัดซีอิ๊วนะครับได้ที่ร้านโอโซนนะครับครับ โอเคครับเราก็รับออเดอร์ผัดซีอิ๊วร้านโอโซนมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ ที่โป่งไผ่นะครับหอพักซื่อสัตย์นะครับโอเคครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วนะครับก็ไปรับออเดอร์มาแล้ว ก็ออเดอร์นี้นะครับลูกค้าจ่ายออนไลน์นะคะก็ไม่ต้องเก็บเงินสดกับลูกค้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ตัวที่เท่าไหร่แล้วของวันนี้ตัวที่สิบเจ็ดนะครับของวันนี้นะครับก็เป็นลาบตาเชษนะครับก็เป็นแกงอ่อมกับข้าวเหนียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันนะครับตอนนี้เวลาห้าโมงสิบนาทีนะครับก็มาส่งลูกค้าเสร็จก็ได้ออเดอร์ตัวต่อไปเลยนะครับก็น้ำมันก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีจังหวะผมก็จะแวะเติมน้ำมันนะครับก็น่าจะถ้าผ่านก็จะแวะเติมเลยนะครับช่วงเย็นๆนั้นก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำในการตัดคลิปในการถ่ายคลิปนะครับมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ออเดอร์ก็ค่อนข้างเร่งนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกออเดอร์นะครับก็เอาเป็นบางออเดอร์ที่มีจังหวะสามารถถ่ายได้นะครับก็จะถ่ายให้ดูนะครับก็ช่วงนี้ก็ แดดก็เริ่ม อ่อนแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแดดให้พอเห็นอยู่นะครับก็เดี๋ยวถ้ามืดแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าบรรยากาศช่วงกลางคืนคึกคักหรือจะเงียบเหงาขนาดไหนนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์ ลาบตาเชษแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ไป
A few moments later.
ฮัลโหลครับ
ครับตอนนี้อยู่หน้าตึกแล้วนะครับ อ่าวางไว้ที่โต๊ะเลยป่ะครับ
ที่มีหมวกกันน็อกวางอยู่อะพี่ใช่ไหม
โอเคครับวางไว้เลยนะครับ
ครับครับแล้วผมลงแบบครับ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับออเดอร์นี้นะครับลูกค้าก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลูกค้าให้วางไว้เดี๋ยวเราก็ โทรบอกลูกค้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราวาง ไว้ที่โต๊ะที่ลูกค้าบอกนะครับ โอเค เนี่ยครับ ไป ก็เดี๋ยวเรา ดูซิว่าจะได้ออเดอร์ตัวต่อไปไหม โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาห้าโมงยี่สิบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปรับร้านเดิมนะครับลาบตาเชษอีกแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปรับ อาหารกันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะว่าไปส่งที่ไหนโอเค ลุย เราก็ได้ออเดอร์ ลาบตาเชษแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเรากดรับนะครับ อ่าโอเค โอ้ไปไกลเลยครับวันนี้ ไป เด็กนารานะครับโอเคครับก็ออเดอร์นี้นะครับก็ไปส่ง Perfect สองเลยนะครับไกลเลยนะครับออเดอร์นี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับก็ Panda นะครับก็มีการปรับเงินนะครับของออเดอร์ซ้อนนะครับก็เท่าที่ผมรับมางานมานะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับที่ได้รับออเดอร์ซ้อนนะครับก็ออเดอร์ตัวที่สองเนี่ยผมอยู่แบตสี่นะครับปกติขั้นต่ำเนี่ยมันสิบเก้าบาทแต่ออเดอร์ซ้อนตอนนี้นะครับก็ ตัวที่สองเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทแล้วเคยได้ต่ำสุดคือสิบหกบาทนะครับก็น้ำมันมันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ ออเดอร์มันก็ได้น้อยลงอันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่เข้าใจนะว่าเออแล้วไรเดอร์จะอยู่ยังไงนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายนะครับก็มีทุกวันนะครับก็น้ำมันก็ต้องเติมทุกวันนะครับน้ำมันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ ออเดอร์ก็ถูกลงถูกลงนะครับอ่าถ้าจะบอกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับก็คืออ่าค่าครองชีพของเราต่างจังหวัดมันมันน้อยอันนี้ผมผมยังไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าทุกที่นะครับก็เติมน้ำมันใน rate ราคาพอๆกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะกำลังจะไปเติมนะครับก็เป็นปั๊ม พี ที แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผ่านทางนี้ก็น่าจะได้เป็นปั๊ม พี ที นะครับอ่า พี ที เนี่ยจะถูกสุดแล้วนะครับเพราะว่าปกติจะเติมปั๊มเชลนะครับปั๊มเชลเนี่ยจะสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบางวันก็สี่สิบเอ็ดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้ปั๊ม พี ที อ่ะราคาน้ำมันต่อลิตรเท่าไหร่นะครับก็จะได้ดูว่าแล้วจังหวัดอื่นเขาค่าน้ำมันเป็นยังไงนะครับค่ารอบมันเหมาะสมไหมนะครับอย่างวันนี้ผมวิ่งตอนนี้ถึงตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงเท่าไหร่แล้วน่ะน่าจะห้าโมงครึ่งอ่าห้าโมงครึ่งนะครับผมได้รวมออเดอร์เนี้ยสี่ร้อยบาทนะครับรวมออเดอร์เนี้ยสี่ร้อยบาทค่าใช้จ่ายที่ผมได้ใช้ไปแล้วตอนนี้นะครับก็คือค่าน้ำมันละอ่าร้อยหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับร้อยหนึ่งแล้วก็ยางนะครับยางที่รั่วเมื่อกี้นะครับก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแล้วก็มีค่าน้ำนะครับที่ซื้อตอนเช้านะครับก็อ่าสามสิบห้าบาทนะครับยังไม่รวมค่าข้าวนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยผมกินบ้านนะครับก็ถ้าค่าข้าวข้างนอกก็สี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับก็ดูจากค่าใช้จ่ายแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับจังหวัดอื่นนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกหรือว่าอะไรกว่ากันเท่าไหร่เลยนะครับแทบจะเท่าๆกันเผลอๆแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วออเดอร์ของต่างจังหวัดเนี่ยมันเทียบกับในเมืองไม่ได้เลยนะครับก็คือมันออเดอร์ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอย่างผมวิ่งตั้งแต่เที่ยงถึงตอนเนี้ยอ่าห้าโมงครึ่งเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับห้าชั่วโมงครึ่งแล้วเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับเป็นวันหยุดนะครับผมได้อยู่แค่สิบเจ็ดตัวนะครับตัวละสิบแปดบาทสิบเก้าบาทตอนนี้ก็ได้สี่ร้อยบาทนะครับรวมตัวนี้ด้วยนะครับก็ผมก็เลยเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลองพิจารณาอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับค่ารอบต่างจังหวัดนะครับว่ามัน ไม่ได้ต้องการให้มันเท่ากับกรุงเทพหรือว่าอะไรนะครับกรุงเทพเขาก็มีค่าใช้จ่าย ของเขานะครับมีเรทของเขาซึ่งมันก็น้อยพอตัวอยู่แล้วนะครับในของแต่ละจังหวัดแต่ของต่างจังหวัดเนี่ยคือมันแทบจะรับไม่ได้แล้วนะครับคือมันสิบเจ็ดบาทสิบหกบาทอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็นี่ครับผมกำลังจะมาเติมน้ำมันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูราคาน้ำมันนะครับอ่าเก้าหนึ่งตอนนี้ สี่สิบจุดห้าสาม นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ออเดอร์ตัวที่สิบเก้าเราก็ได้มาแล้วนะครับก็เป็นโจ๊กแต้จิ๋วบ้านเอื้อนะครับก็เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วครับก็ไปส่งที่เดิมเลยครับเดินนารานะครับโคตรไกลเลยนะครับแพนด้านี่วิ่งแบบ ทรหดมากนะครับผมเคยจับอ่าทำคลิปเกี่ยวกับระยะทางของแพนด้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็รอออเดอร์แป๊บหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเรารอ อาหารกันนะครับ ได้ออเดอร์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ กดรับ อ่า เราได้ออเดอร์ซ้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูว่าออเดอร์อันนี้เป็นร้านออเดอร์จิ้มจุ่มลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าออเดอร์นี้เราจะได้ อ่าราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ซ้อนก่อน
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
A few moments later.
ครับก็ได้ออเดอร์ซ้อนมาสองตัวนะครับ ที่เป็นโจ๊กแต้จิ๋วกับจิ้มจุ่มลุงกับป้านะครับ ก็ อ่าผมก็ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองออเดอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับสองออเดอร์เมื่อกี้นะครับ ราคานะครับออเดอร์ล่าสุดเมื่อกี้ก็คือเราได้ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ นะครับ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ แล้วก็ออเดอร์ซ้อนเมื่อกี้นะครับ เราได้สิบเก้าบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ มันไกลมากเลยครับ มันประมาณ เจ็ดแปด โลเลยนะครับ ก็ที่วิ่งมาจากร้านนะครับ ก็ได้ยี่สิบสองบาทนะครับ ก็เนี่ยครับ มันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าแถวเนี้ย ไรเดอร์เขาจะไม่ค่อยอยากมากันนะครับ ถ้าเขาปัดได้เขาก็ปัดแหละครับ ก็นอกจากคนจะอยู่แบบหนึ่งนะครับ ที่เขาจะต้องแบบเก็บทุกออเดอร์นะครับ ก็ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอออเดอร์ตัวต่อไปนะครับ ไม่รู้จะมีอีกไหม ต้องตีรถกลับเข้าโซนนะครับ เพราะว่าโซนแถวนั้นจะไม่มีร้านค้าแล้วนะครับ โซนที่ไรเดอร์ชอบอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นบ้านเอื้ออาทรนะครับ อ่า เพราะว่าแถวนั้นร้านค้าเยอะนะครับ แล้วก็ตลาดสามศูนย์สี่นะครับ ช่วงเย็นๆก็ออเดอร์ดีครับ ก็จะไปรอกันแถวนั้นแหละ เดี๋ยวก็ได้ออเดอร์นะครับ อ่า ถ้าเป็นโป่งไผ่ก็จะเป็นช่วงกลางวัน อ่า นะครับ กลางวันก็จะเป็นโป่งไผ่กับตามห้างนะครับ บรรยากาศตอนไม่มีแดดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขี่สบายนะครับ ก็ผมชอบนะครับ ขี่เย็นๆชิวๆกลางวันคือแบบว่าร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับ ก็อ่าออเดอร์เด้งพอดีครับนี่ครับ ข้างหน้าเราพอดีครับ ร้านข้างหน้าเราโอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปแวะรับออเดอร์กันเลย ขอไปก่อนเด้อ โอเคครับ โอเคครับ เราก็ได้ออเดอร์มาซ้อนสองนะครับ ก็ร้านเดียวกันนะครับ เป็นร้านส้มตำเจ๊ภูนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งลูกค้าคนแรกอยู่นะครับ ก็รอออเดอร์ซ้อนเนี่ยรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ลูกค้าหน้าร้านเขาก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงห้าสิบแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสิบนาทีผมก็เลิกงานแล้ว ก็ช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าที่ปราจีนนะครับอ่าอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ครับก็เราก็มาส่งออเดอร์สองออเดอร์นะครับสองออเดอร์เมื่อกี้นะครับ ที่ซ้อนกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หมดเวลาพอดีครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มหกนาทีนะครับ ก็ผมก็เลิกงานละ เดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดกันนะครับ ว่าวันนี้เราวิ่งได้กี่ตัวนะครับ วันนี้ผมวิ่งได้ทั้งหมดนะครับยี่สิบสองตัวนะครับ ตั้งแต่ประมาณตีเที่ยงแล้วกัน ออกมาตอนเที่ยงนะครับ จนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ได้ยี่สิบสองตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูราคานะคะ ว่าวันนี้เราวิ่งไปได้เท่าไหร่ วันนี้นะครับผมก็วิ่งไปได้ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็ยังไม่ได้หัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออเดอร์ทั้งสองออเดอร์เมื่อกี้นะครับ ได้ สิบเก้า บาททั้งคู่เลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาวิ่งนะครับ อ่าแพนด้านะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ช่วงเย็น เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมได้เคยทำคลิปไปเยอะแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ
ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้กับผมด้วยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ